เอาหัวหน้า อายกอง
มา
สบายดีนี่ตอนนี้เนาะอยู่เฮือนลาวเนาะตอนนี้ก็สาวนักเรียนแต่งทรงแต่งโตเนาะ บ่ทันแล้วเนาะ นี่เด้เนาะแต่งตัวงามๆเนาะมาถ่ายรูปกันเนาะนี่อันนี้สิเป็นชุดหยัง ชุดอิหยัง ชุดประจำลาวอะชุดลาวอะชุดจั่งใด บ่รู้หวะอันนี้เกียมไปไสนี่ <laughs> เกียมไปไสนี่ <laughs> หยอกๆเด้อถามซื่อๆ
<laughs>
โอ้นี่มีคนงามเนาะ
เอายิ้มยิ้มยิ้มพี่น้องยิ้ม
คนก็งามเนาะชุดก็งามคนก็งามเนาะ หน้าขาวๆคนขาวๆงามๆเนาะ
แม่นแล้ว
อันนี้ก็ชุดหนึ่งอันนี้ชุดหนึ่งแต่ว่ามือตากล้องเพิ่นถ่ายอยู่พู้นเนาะ
เออตากล้องกำลังถ่ายอยู่
กำลังแอบถ่ายอยู่เนาะอันนี้ก็ชุดนี้ก็งามงาม
เออ
มีแต่ชุดงามๆเนาะถ้าอยากถ่ายรูปต้องมาเฮือนลาวเนาะโซนลาวเนาะมาถ่ายรูปได้เนาะ
แม่นแล้ว แม่น ต้องเฮือนลาวเท่านั้นพี่น้องเฮือนลาวมีแต่คนงามๆเด้อพี่น้องเด้อ
มีแต่คนงามๆคนนี้ก็งามเนาะ
แม่นพี่น้อง
แม่นตอนนี้
เขากำลังสิเปิดแฟลชพี่น้องก็สิถ่ายเนาะ
ถ่ายรูปกันเนาะ
แม่นแล้ว
มาทางนี้ก็มีแต่สาวงามๆเนาะ นี่มานำกันบ่นี่สามคนนี่ โอ้มานำกันเนาะมีแต่คนงามๆเนาะ แน
มีแต่คนงามๆพี่น้อง
่ ค่อยหน้าตาข้อยจะหล่อ <laughs> เอาย้องตัวเอง
<laughs>
<laughs> แต่ข้อยก็หล่อสู้แฟนในจากคนในใจเขาบ่ได้เนาะ
บ่ได้พี่น้องบ่ได้เนาะ
เว้าแล้วก็ไปพี่น้อง
บ่ผ่านเนาะ
อันนี้เป็นคำคมเนาะคำอย่างอื่นบ่เอาเนาะคำลุ่มคำเทิงได้อยู่เนาะ
<laughs> เอาแล้วพี่น้องปองป้ายไปเนาะเห็นผู้สาวบ่ได้เด้อหมอนี่พี่น้องเออ เริ่มเห็นผู้สาวบ่ได้แม่นบ่
เห็นสาวแด่บ่ได้เนาะเห็นสาวบ่ได้
เห็นผู้สาวได้บ่ได้พี่น้องโอ้จัก
สาวว่าย่างหนีเลยเนาะ
ผู้ว่าจักไอ้จัวพี่น้องเด้อ หลายแฮงพี่น้องหลายเนาะหลายเนาะ โอ้พี่น้อง มีแต่กินมา อย่าอายพี่น้องอายหน่อยนึงพี่น้องเออ
อายเด้เขินกล้องเนาะ
อายกล้องเราไปให้เรา อายก่อนเนาะ
ไปกันต่อเนาะผู้สาวก็ได้
แม่น บ่อยากอายกล้องนึงพี่น้อง
ผู้สาวก็อยากอายเนาะ
เข้าไปด้านในพี่น้อง
บ่ต้องอยากอายเนาะกินเลย ก็ว่าไปเนาะ
<chuckles>
มาเบิ่งสาวทางนี้กันก่อนเนาะ
เออ ไปทางนี้พี่น้อง
สบายดีผู้สาวสบายดีคนงามสบายดี เรียนอยู่บ่นี่เรียนอยู่บ่ เรียนอยู่ เรียนอยู่ไส
ຮຽນຢູ່ ມສ ນາງ
อยู่อ๋อมศนางนองเนาะ ถ่ายรูปแล้วบ่นี่ ถ่ายแล้วหวะ หาก็เข้ามาได้คนถ่ายแล้วบ่ ยังอยู่
<chuckles>
ต้องถามเบิ่งหลายๆบ่อนเด้อถามเบิ่งหลายๆบ่อน อยากถ่ายบ่ อยากถ่ายอยากอยู่ อยากถ่าย
<chuckles> เพิ่นก็อยากถ่ายอยู่
ถ่ายบ่
เออ
บ่แพงคนหนึ่งก็บ่แพง ปกติก็คนหนึ่งก็220,000แม่นต้องลองถามเบิ่งหลายๆบ่อน
แม่น
ถ่ายกับอ้ายก็ได้
แม่นครับแม่น
อายุจักปีแล้ว อายุ15 ปี เก่ง เดี๋ยวไปกันต่อเนาะสาวกำลังอายเนาะที่อายเนาะ
เจอไปหามาเนาะ อายพี่น้อง แม่น เบิ่งบรรยากาศพี่น้องบรรยากาศนำกันป๊าดสุดยังอันนี้นะอันนี้เนี่ยของแท้เลยตัวนี้เนาะ
บรรยากาศ สบายดีเอ้ยคนงามไอ้คนหล่อ สบายดีสบายดีโอ้ยอันนี้ชุดอย่างนี้ ที่ใส่นี่เขาเอิ้นชุดอย่าง ชุดเทียเทีย เจ้าใส่นี่ชุดอย่าง
<laughs>
อายกองเนาะอายกองแล้วไปสวย
อาย บ่รู้สึกเนาะ
นั่นเลย เป็นเอกลักษณ์ของเพิ่นเนาะ
เอกลักษณ์พี่น้อง
เป็นความน่ารักของเพิ่นเนาะในโตเนาะพี่น้อง
เออ
พอแล้วก็ไปกันต่อ
<chuckles> ไปต่อตลอดพี่น้อง
<laughs> ไปต่อเนาะ
ไปกันน้องเอ้ยไปตลอดเนาะ
ไปกันเลยพี่น้อง
หาแต่ผู้สาวนั่นแหละพี่น้องเฮ็ดจั่งใดซั้น
ถามไปเรื่อยๆเนาะ ถามไปเรื่อยๆ
ผู้อันน่ะผู้ดำเนินรายการก็หยอกแต่สาวเด้อพี่น้องเด้อเราก็บ่รู้เรื่องสิหยอกเด้อพี่น้องบ่ซั้นสิเว้าบ่ซั้นสิว่าแต่เพิ่นนี่หยอกสาวแรงพี่น้องหยอกสาวตลอดเนาะ
สาวอย่าง ได้ยอกไปเนาะ
อัน บ่เซาสุดพี่น้อง อ่า แม่น
อันนี้ก็
กัน
มื้อนี้เนาะคนอลังการขนาดเนาะวันที่ 14 เนาะพี่น้อง
อลังการพี่น้องมื้อนี้โอ้คนหลายเนาะจ้ะเนาะ
มื้อเป็นมื้อสุดท้ายอย่าลืมมาใส่บาตรกันเด้อพี่น้อง
ใส่บาตรแต่เช้าพี่น้องใส่บาตรแต่เช้าเด้อ
ใส่บาตรยามมื้อเช้าเนาะ
แม่นพี่น้อง
ในตอนเช้านั้นเองพี่น้องต้องมาใส่บาตรนำกันเด้อพี่น้อง
แม่นพี่น้องแม่นพี่น้อง โอ้ยเนาะนมาใส่บาตรแต่เช้าพี่น้องเด้อ
ขอประชาสัมพันธ์เด้อเนาะถึงเด็กน้อยเนาะ
ถ้าผู้ใดอยู่ไกลแน่เนาะก็ตื่นตั้งแต่1
ที่ว่าใส่ชุด
โมง 2 โมงก็ได้พี่น้อง
ไทยเนาะ แล้วออกไปเลยเนาะเพราะว่าพระอาจารย์ยัง
ล้างหน้าล้างตาแปรงฟันแล้วก็มาเลยอ้าวก็
มาเนาะ
บ่เห็น
ว่ากันไปพี่น้อง
ซื้อข้าวนข้าวต้มเนาะก็มาพี่น้องใส่บาตรจะนำ
ก็ขอให้ แจ้งทาง
เพื่
กันเด้อ
ของพวกเขาอีกครั้งหนึ่งเนาะ
อจัดกะเกียมเนาะเตรียมเครื่องได้ก็ประมาณนู้นแหละ
เพราะว่าเด็กน้อย
5-6 โมงมาก็พอดีเนาะขี่รถออกมาก็พอดีแล้ว
แม่นพี่น้องแม่นขี่รถมาก็พอดีพี่น้องเด้อ
พอดีใส่บาตรแต่เช้าเนาะพี่น้องมื้ออื่นอย่าลืมมาใส่บาตรกันเด้อ
อายุจะประมาณ 10 ปลายปีเนาะ
เพราะว่ามื้ออื่นก็คนหลายเด้อพี่น้องเด้อมื้อ
อายุจะประมาณ10 ปลายปี
มื้ออื่นคนหลายขนาดพี่น้องเพราะว่าเป็นมื้อสุดท้ายแล้ว
อื่นเรามาคนสิหลายเด้อ แม่นหั้นน่ะแม่น
เป็นเพศหญิงเด้อเนาะอายุประมาณ10ปลายปีเนาะประมาณ 10 ปี
เดี๋ยวไปทักทายสบายดีไอ้คนรอกันเลยเนาะนี่
11ปีเนาะ
<chuckles>
เลย
ถามตลอดพี่น้องนี่ห้ามไปเนาะเพิ่นใส่ชุดหยังแหน่ชุดลาวพี่น้องบางคนก็บ่รู้พี่น้องเนาะมักงามแล้วก็ใส่ไปพี่น้องนั่นแหละตามฮีตตามคองแหละพี่น้องเนาะแต่ละปีก็เฮ็ดจั่งซี้แหละพี่น้อง แต่ละปีเฮ็ดบ่นี้เฮ็ดแบบนี้พี่น้อง เอาพี่น้องครับ โยะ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  อือเฮ้อเฮ้อ อย่าติดลิขสิทธิ์พี่น้องเอ้ยเอาแลโยะโยะ <chuckles>
วันนี้ชีวิตจะเปลี่ยนไป
โอ้พี่น้อง เงียนนะ
เบิ่งโคนเป็นหลังไปหา
<chuckles>
ไปกันต่อเนาะไปกันต่อ
ไปกันต่อพี่น้อง
สบายดีผู้สาวสบายดีนี่กำลังนบพอดีเนาะตากล้องเพิ่นก็ใส่พุ่นเลย คือผู้งามได้ปะ สาวลาวมีแต่คนงามๆเนาะคนน่าฮักเนาะสาวลาวเนาะ ชื่อหยัง ชื่อ ມ່ວນແທ້ເນາະ ຊື່ມ່ວນ ເຈົ້າເດຊື່ຫຍັງ? ຊື່ດ້າ. ໂອ້ ສາວດ້າ ດີເນາະ. ຊຸດຫຍັງນີ້ຄືງາມແທ້? ຄົນກໍງາມ ຄົນງາມ ບໍ່ຮູ້ ງາມ.
ບໍ່ຮູ້ຊຸດ.
ບໍ່ຮູ້ຊຸດເນາະ ແຕ່ວ່າເປັນລາວເນາະ. ລາວ ສາວລາວມີແຕ່ຄົນໜ້າຮັກເນາະ. ຮຽນຈົບແລ້ວ
ບໍ່ ຍັງບໍ່ຈົບ.
ຍັງບໍ່ຈົບ.
ແມ່ນ ເພາະບໍ່ໄດ້ຮຽນຢູ່ໃສ.
ບໍ່ໄດ້ຮຽນຢູ່ໃສ. ຮຽນສຶກສາໃຈຫວາ? ສຶກສາໃຈຢູ່ເນາະ. ມີແຟນແລ້ວບໍ່ນີ້? ມີແຟນແລ້ວບໍ່?
ຍັງບໍ່ມີ.
ບໍ່ມີຫວາ?
ເຮົາເປັນແຟນຢູ່ບໍ່?
ໄດ້ ໄດ້ ເປັນໄດ້ ໄດ້. ໂສດສະໜິດບໍ່ນີ້?
ບໍ່
ໂສດບໍ່ສະໜິດບໍ່ເນາະ?
ສະໜິດ ໄດ້ທັງບໍ່ໂສດພ້ອມ.
ໄດ້ທັງ ອໍ ສະແດງວ່າໂສດຕອນຜົວບໍ່ຢູ່.
ແມ່ນ.
ວ່າໄປເນາະພີ່ນ້ອງ.
ວ່າກັນໄປພີ່ນ້ອງເອີຍ. ອໍ ພາໄປນຳຄົນຫຼາຍພີ່ນ້ອງ ຄົນຫຼາຍ.
ເນາະ ພີ່ນ້ອງ ຄົນຫຼາຍກັນເນາະ. ຄົນຫຼາຍຈະຂຶ້ນໄປຖ່າຍຮູບຢູ່ຂ້າງໃນເນາະ ຢູ່ໃນ
ແມ່ນ
ແລ້ວກໍລົງມາເນາະ.
ແມ່ນພີ່ນ້ອງ ແມ່ນ ຄືວ່າບາງຄົນກໍແບບຂຶ້ນໄປຫາຢູ່ເທິງ ແລ້ວກໍມາຫາຢູ່ລຸ່ມພີ່ນ້ອງເດີ. ມັນຕາມຮີດຕາມຄອງເນາະພີ່ນ້ອງ. ແມ່ນ ເຮົາບໍ່ສາມາດຂຶ້ນໄດ້ ມັນແຕ່ຜູ້ຍິງເທົ່ານັ້ນເນາະ.
ຊູມກ້ອງເຂົ້າໄປເນາະ ໃກ້ໆເນາະ. ສະບາຍດີຄົນງາມ.
ແມ່ນເນາະ.
ນີ້ມີແຕ່ຄົນງາມໆເນາະ ຍິ້ມຫວານໆເນາະ ຍິ້ມງາມເນາະ. ຄົນລາວມີແຕ່ຄົນໜ້າຮັກເນາະພີ່ນ້ອງ.
ຫຼິ້ນໂທລະສັບພີ່ນ້ອງ ຄ່າຫຼິ້ນໂທລະສັບໄປເດ້ພີ່ນ້ອງ.
ແສນ ແສນໜຶ່ງເນາະ. ແລ້ວໜ້າໄດ້ແຕ່ງເອງ? ໂອ້ ຄືແຕ່ງງາມແທ້ ແຕ່ງໃຫ້ກັນບໍ່? ໂອ້ ແຕ່ງງາມຄັກເນາະ ງາມພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່າງາມຢູ່ແລ້ວ ແຕ່ງງາມ.
ແຕ່ງງາມພີ່ນ້ອງ ງາມ.
ແມ່ນ ແຕ່ງເອງນະ ແຕ່ງເອງ.
ໂອເຄ ເອົາ ຂອບໃຈ.
ຂອບໃຈເດີ. ໂສດບໍ່ນີ້ ໂສດບໍ່? ໂສດ ໂສດ ໂສດ.
ອ້າຍແລ້ວແລ້ວນະພີ່ນ້ອງເນາະ.
ໂສດບໍ່ສະໜິດ ໂສດແຕ່ບໍ່ສະໜິດ ສະແດງວ່າມີເຈົ້າຂອງແລ້ວ.
ແມ່ນແລ້ວ.
ອັນນີ້ມາຖາມຈຸດນີ້ກັນເລີຍ.
ໂອ້ ໄອ້ບ່າວເຮົາ.
ເອີ
ເປັນໃດ?
ໄອ້ບ່າວມັນໃຊ່ບ່າວ.
ໂອ້ ຫາເລາະມືແຮງໆ ອາກາດຮ້ອນເລີຍ.
ນະ ໂຢ ໂຢ ຄັກຫຼາຍເນາະ.
ຄັກຫຼາຍ.
ເອົາ ຖ່າຍຄລິບພີ່ນ້ອງໄດ້ ຖ່າຍຄລິບໄປຕໍ່ເນາະ. ລອງຖ່າຍເບິ່ງເນາະ ເບິ່ງໜ້າ ເບິ່ງດ້ານໜ້າພີ່ນ້ອງ ດ້ານໜ້າເປັນໃດພີ່ນ້ອງ. ເບິ່ງ ໂອ້ ຫຼາຍພີ່ນ້ອງ ຜູ້ສາວຫຼາຍແຮງເນາະ ຢູ່ເທິງພີ່ນ້ອງ. ສ່ວນຫຼາຍໄປຖ່າຍຮູບຢູ່ເທິງ ມາຖ່າຍຢູ່ລຸ່ມເນາະຈ້າເນາະ ສ່ວນຫຼາຍເນາະ. ໂອເຄ ພີ່ນ້ອງປ້ອງປາຍ ເມື່ອກີ້ເນາະ ຖ່າຍຮູບໂພສທ່າໜ້ອຍໜຶ່ງພີ່ນ້ອງ. ໂພສທ່າໜຶ່ງພີ່ນ້ອງເນາະ ໂພສທ່າໜ້ອຍໜຶ່ງພີ່ນ້ອງເດີ.
พี่น้องป้องปายเนาะ เอาซูมซูมพี่น้อง ตากล้องส่องเนาะ ตากล้องมาส่องตลอดพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศพี่น้อง เขาด้านนั้นพี่น้อง เขาโซนด้านกลางพี่น้องเนาะ แม่นแล้วพี่น้อง ด้านกลางไปได้บ่ ด้านกลางพี่น้อง นั่นแหละพี่น้องป้องปายไปเลยเนาะ โอ้ คักหลาย รู้สึกแบบคนหลายเนาะ หลายอีหลีพี่น้อง หลายคักหลายแน่เนาะ หลายแห่แล้วก็หลายว่าพี่น้อง คนมื้อนี้พี่น้องเด้อ หลายโพดหลายเรือเนาะ คนก็มานั่งพี่น้อง นั่งซุมแซวจักเล็กจักน้อยพี่น้อง อันนี้โอ้ คักหลายพี่น้องเด้อ เขามาโซนกลางพี่น้องว่า เยี่ยม <laughs> เฮาต้องซอกหาเป้าหมายเนาะ เป้าหมายของตากล้องพี่น้อง ต้องมีซอกหาเป้าหมายเด้ โอ้ คนหลายอีหลีเด้อพี่น้องมื้อนี้เด้อ หลายแท้แล้วก็หลายว่าพี่น้อง ต่อไปด้านนี้พี่น้อง เป็นจั่งใดพี่น้องเอ้ย
โอ้ อันนี้ไห้
ไห้ เอา
นี่ตึงตัวนี้
ตึงพี่น้อง อย่างในสุดยอดพี่น้องเนาะ นั่นแหละพี่น้องเอ้ย เบิ่งบรรยากาศพี่น้อง ต้องหลายพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศนำกันพี่น้อง บรรยากาศรู้สึกว่าคนหลาย หลายแท้แล้วก็หลายว่าพี่น้อง เนาะ
สบายดี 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 ถ่ายรูปบ่ ก็เลยเช็กบิลเบิ่งก่อน
ก่อนพี่น้องเนาะ
มาแต่ไสอ๋ออยู่ใกล้ๆนี่
สาวบ่ได้พี่น้องนี่น่ะกองเด้อตากล้องพี่น้องเด้อเอาแฮเอาว่านะพี่น้องเนาะ
แม่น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  ถ่ายบ่ ถ่ายฟรี
นั่นแหละพี่น้องเอ้ยพี่น้องปองป้ายเนาะจักถ่ายรูปถ่ายห้อยถ่ายหยังพี่น้อง คักๆๆพี่น้องเด้อ โอ้ นี่แหละพี่น้องย่างมาอีกด้านหนึ่งพี่น้องเนาะ ย่างมาอีกด้านหนึ่งคือว่าคักพี่น้องคักนำกันเลย ยิ้มตะกองแน่ ยิ้มตะกองพี่น้องเนาะ พี่น้องเด้อเบิ่งบรรยากาศคักๆๆพี่น้องสองปากกันนะพี่น้อง
จ้าน
เออ
คนงามเนาะคนงาม ไม่เป็นคนงามเนาะ
กำลัง แต่งชุดแต่งตัวพี่น้อง
งาม
<laughs> มาขาวเรา
หน้าขาวแล้วก็งามแล้วก็ยิ้มงาม
อันนี้เป็นชุดหยังนี่น่ะ ชุดหยัง
ชุดลาวเออเข้าใจแล้วบัดนี้เอิ้นชุดลาวเนาะเป็นชุดลาวเนาะ
หือ ชุดลาว ชุดลาว เออ
ถ่ายรูปกันแล้วบ่ ยังว่ะ
เพิ่นกำลังสิถ่ายรูปพี่น้อง
อัน บ่จ้างให้ถ่ายบ่วะ
<laughs>
บ่เอาแพงดอกเอาคน บ่แพงเด้เอาคน
<laughs> นั่นแหละพี่น้องโอ้คนก็หลายพี่น้องเนาะเอาเนาะ เบิ่งกันถ่ายพี่น้องนี่นั่นแหละ
เอาไปใกล้ๆเนาะ
เบิ่งเนาะเอาซูมใกล้ๆเนาะ
ซูมเป็นคนไทยนำบัดนี้
แม่น เพิ่นถ่ายนำพี่น้องเอาโอ้นี่เพิ่นงามพี่น้องแต่งชุดหยังพี่น้องงามพี่น้องแต่งชุดเนาะ
อันนี้ชุดนี้กับลูกเนาะงาม
หลากหลาย
งาม
เออลูกสาวเราต้องถามเบิ่งแล้วเนาะ มาหยังพี่น้อง คือว่าไฟก็รู้สึกว่าแบบดับๆเนาะไฟดับเนาะ
ได้แล้วบ่ สวัสดีคนงาม กำลังถ่ายรูป กับ วิดีโออ่ะ
เออ กำลังเบิ่งรูปอยู่เด้อผู้นี้อ้าวซึ้งแล้วผู้นี้คือยืนซึ้ง
อ้าวเรายืนให้ถ่ายอยู่คือบ่ถ่ายซะนะ
<laughs> แม่น แม่นผู้นี้คือยืนซึ้งพี่น้อง
นี่เป็นคนงามๆเนาะ
แต่ความงามพี่น้องเด้อ
โสด
ความงามนำกันพี่น้อง
โสดสนิท
<laughs> โสดสนิทตอนผัวบ่มาบ่แม่นพี่น้อง
โสดสนิทเนาะเพิ่นว่าเนาะ
<laughs> นั่นแหละคักๆนำกันพี่น้อง คักนำกันนะ
สาวโพนโฮงนี่นะนี่ สาวโพนโฮงมาแต่โพนโฮงผู้งาม แปลว่าโสดบ่สนิทปานใด ว่า แสดงว่าจริงใจเนาะ
แม่น
โสดคนก็โสด โสดสนิท แม่นโสด ถ่ายได้บ่ ได้ถ่าย ให้บ่ถ่ายก้องใหญ่ บ่เอาแฮงได้ เอาคนเนาะ เอาคน
<laughs> เว้าหยอกกันพี่น้อง เว้าหยอกกันพี่น้องเอ้ย เว้าหยอกกันไปเนาะ
ຊື່ຫຍັງ? ສາວບ້ານເມືອງໂພນໂຮງເນາະ ແຂວງວຽງຈັນ ໄກ ມື້ໃດກັບ? ມື້ໃດຊິກັບ? ກັບມື້ນີ້ເລີຍ. ເອົາ ມື້ອື່ນຄືບໍ່ໃສ່ບາດກ່ອນກັບ? ມາໄດ້ຈັກມື້ແລ້ວ?
ຫາກໍມາ
ຫາກໍມາມື້ນີ້ ແລ້ວກໍກັບມື້ນີ້. ບໍ່ມາໄວ ກັບໄວ. ແມ່ນ. ມື້ອື່ນກໍກັບ. ຮຽນບໍ່? ຮຽນຢູ່ຫວາ? ຮຽນຈົບແລ້ວ. ຟ້າວໄປໃສຊັ້ນນະ? ຟ້າວໄປໃສ? ຟ້າວໄປຫາຄົນທາງບ້ານ ຫຼືວ່າມີແລ້ວບໍ່ຄົນໃນໃຈ? ບໍ່ມີຫວາ? ຢາກໄດ້ບໍ່? ຢືນຢູ່ຂ້າງໜ້າ.
ຫຍອກກັນໄປພີ່ນ້ອງເນາະ.
ບໍ່ຕ້ອງຫາ ບໍ່ຕ້ອງຫາໃຫ້ໄກ ຢືນຢູ່ນີ້ແລ້ວ.
ອີກແລ້ວພີ່ນ້ອງ.
ເຂົ້າໄປເລີຍ ໄປຟຣີ ແຖມຟຣີ. ຍັງບໍ່ຊອບນະ.
ຍິ້ມຕະຫຼອດພີ່ນ້ອງເນາະ. ຍິ້ມຕະຫຼອດເລີຍເພິ່ນນະ. ເພິ່ນກໍມີ
ຍິ້ມຕະຫຼອດອະ ຍິ້ມງາມ
ຍິ້ມງາມ ມີແຕ່ຄົນງາມເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ພຸ້ນເນາະ ຍ່າງເຂົ້າໄປທາງກາງພີ່ນ້ອງ. ໂອ້ ຫຼາຍ ມັນຄືຫຼາຍໆເນາະພີ່ນ້ອງ.
ໂອ້ ຕາກ້ອງ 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 ຕາກ້ອງກຳລັງລຸຍແຫຼກຢູ່ເນາະ.
ກຳລັງລຸຍຢູ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຫຼາຍພີ່ນ້ອງເດີ ສ່ວນຫຼາຍມີແຕ່ຄົນແຕ່ງຊຸດລາວໆ ພີ່ນ້ອງເດີ.
ມານີ້ຊຸດ
ອັນນີ້
ເປັນຊຸດລາວ ສະໄໝກ່ອນ ສະໄໝບູຮານ. ອັນນີ້ເປັນຊຸດແມ່ຍົວເດີ.
ຊຸດລາວ
ກຳລັງໜັງກຳລັງດັງ. ສະບາຍດີ.
ສະບາຍ.
ຮຽນຈົບແລ້ວ.
ຈົບແລ້ວ.
ເຮັດງານ
ຕອນນີ້ເປັນຜູ້ປະກາດຂ່າວຢູ່ໂທລະພາບນະຄອນຫຼວງ.
ນີ້
ໂທລະພາບນະຄອນຫຼວງ VTE 9.
VTE 9.
ເບິ່ງຕະຫຼອດ ແຕ່ບໍ່ຈື່ໜ້າ.
ແມ່ນ ແຕ່ວ່າຈື່ບໍ່ໄດ້ເນາະ.
ເບິ່ງຕະຫຼອດເລີຍ ແຕ່ບໍ່ຈື່.
ໂສດສະໜິດຫຼືບໍ່ໂສດບໍ່ສະໜິດ? ໂສດຕອນຜົວບໍ່ຢູ່.
ໂສດຕອນແຟນບໍ່ຢູ່.
ແນ່
ແນ່.
ໄປອອກຊ່ອງໃດນີ້? ເຊົ່າຊຸດ ຄ່າເຊົ່າຊຸດນີ້ 200,000.
ເຊົ່າຊຸດ ເຊົ່າຊຸດໃສ່ ເຊົ່າຊຸດມາ 200,000 ເນາະ.
200,000.
ຊ່ອງ คิด ปากลาย คิด ปากลาย
ສາວ
ຊື່ດາວ ສາວດາວ. ອັນນີ້ເອື້ອຍກົກບໍ?
ສາວກີຕາແມ່ນເອື້ອຍກົກ ອັນນີ້ແມ່ນເອື້ອຍຄົນທີສອງ.
ອັນນີ້ເປັນເອື້ອຍຄົນທີສອງ ຈັກຄົນສາວຫຼ້າ ລູກຫຼ້າ?
ເປັນຄົນທີສາມ ແລ້ວຈະມີນ້ອງອີກຄົນໜຶ່ງ.
ຄົນທີສີ່ ຜູ້ຍິງອີກ.
ແມ່ນ.
ຍິງ.
ພີ່ນ້ອງປ້ອງປາຍເນາະ ເມື່ອກີ້ເຮົາຖ່າຍເມື່อກີ້ນີ້ບໍ່ຄັກພີ່ນ້ອງ ໄປຖ່າຍອີກຮອບໜຶ່ງກ່ອນພີ່ນ້ອງ ຖ່າຍອີກຮອບໜຶ່ງກ່ອນເນາະພີ່ນ້ອງ ຖ່າຍເບິ່ງບັນຍາກາດອີກຮອບໜຶ່ງກ່ອນ ທີ່ຄັກໆ ເພິ່ນໂຊສິລະປະພີ່ນ້ອງ ແມ່ນ ສິລະປະວັນນະຄະດີ ແມ່ນພີ່ນ້ອງ.